ค่ะ
ขาสองข้างมันจะพับเข้าหาล็อกเนี่ย
ค่ะ
ล็อกก็คือตุ่มๆนี้
ค่ะ ค่ะ
นะมันอาจจะหลุดล็อกออกมา
ค่ะ
อ่าแล้วที่มีกลิ่นเนี่ย ยังไม่เป็นไร มันมีกลิ่นนิดๆถ้า มีไอถ้ามันเสียก็คือมันมีกลิ่นแล้วมันจะไม่มีแรง คือมอเตอร์เสียอันนี้แรงยังมีอยู่แต่มีกลิ่นนิดๆมันยังไม่มันยังไม่มีปัญหาอะไร
แล้วมันเกิดจากอะไรมันมีอะไรตกค้างแล้วมันมีกลิ่นไหม้เหรอคะ
ต้องใช้บ่อยๆ
โอเคค่ะ
เพราะคราวนั้น ที่เอาไปแล้วก็ทิ้งไว้เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วก็
หยอดน้ำมัน
ถ้าใช้นี้ ใช้นี่ฉีดเลย ก็ฉีดเข้าไปข้างในเนี่ย
โอเคค่ะ
แล้วนี้ ถ้าจะฉีดด้านนี้ก็ต้องเปิดน็อตหน่อย ต้องค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
งัดนี้ออกมาแล้วจะมีน็อตแล้วก็ฝานี้ลงมาแล้วก็ฉีดเข้าไปข้างใน ลองท่านกัน
ค่ะ อ่าน้องเจี๊ยบเดี๋ยวโทรกลับนะกำลังยุ่งอยู่ ได้ได้ขอบคุณมากค่ะค่ะ โอเค สวยงามค่ะ
มันนานๆใช้ทีก็เลยแบบมัน
แล้วรังดุมเปิดตรงไหนคะรังดุมต้องใช้
มันขาดน้ำมัน ลองดูอ่ะ เดี๋ยวต้องทำให้ดู
รังดุมนี้ก็ได้ทำ
ลองดูคือตัวนี้นะ
ค่ะ
รหัสมันก็คือ
ค่ะ
เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม แล้วก็ตัวนี้ต้องไปปรับถี่อันนี้ก็รูปรังดุม
ค่ะ
ทีห่างก็อยู่ที่ตัวนี้เลยแล้วเพราะว่าเราจะ
ค่ะ
ไอ้เนี้ย เดินเนี้ยละเอียดหรือถี่ห่างแค่ไหนแล้วแต่เราเอามาปรับสองตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้ตรงกลางนี้
ค่ะ
นะ นี่ ไอ้ ตรงกลางนี้คือปิดหัวปิดหัวก็คือด้านนี้
ค่ะ
ปิดหัวนะแค่สองสามทีก็พอ
ฮะ
อ่ะแล้วก็ไป ผมอยากให้มาเลขสามก่อน เลขสามนี่จะถอยหลัง แล้วเราจะมองเห็นว่ารังอารมณ์เราใหญ่แค่ไหนแล้ว
ค่ะ
นะ อ่ะแล้วก็มา ตรงกลางเหมือนเดิม ปิดหัวอีกครั้งนึงแล้วก็มาเลขหนึ่ง จะเดินหน้า
อืมฮึ
ก็เป็นรังกระดุม
ค่ะ
วางเลย
หนูพาเพื่อนไปทำใบจบก่อนนะ
ถ้าถ้าเรา เริ่มแบบเขาเนี่ย นะเลขเลขหนึ่งมันจะเดินหน้า
ค่ะ
เลขหนึ่งเดินหน้า
อ๋อ
อย่างนี้ เลขสองก็จะปิดหัว เลขสามก็จะถอยหลัง นะ
โหสุดยอด
เลขสี่ก็จะปิดหัว อย่างนี้แต่ทีเนี้ย ถ้าเราทำตามเขาอะ เราเดินหน้า ปิดหัวถอยหลังเนี่ยเราไม่สามารถจะบังคับให้มันขนานกันได้ มันอาจจะเอียงออกหรือเอียงเข้า
ค่ะ
มันก็จะไม่สวย
อ๋อเราเลยต้องถอยหลังก่อน
อ่าถอยหลังก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้ อ่าอันนี้ปิดหัวก่อน อ่าเราถอยหลังก่อนแล้วเราจะมองเห็นว่ารังกระดุมเราใหญ่แค่ไหนแล้วด้วย
อืมสวยค่ะ
ถ้าเราเดินหน้าปุ๊บ เราจะมองไม่เห็น ตีนผีมันบัง
อืมค่ะค่ะ
อันนี้ไปปกติเขาก็จะขีดอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ว่าเป็นรังกระดุม
ทำขนาดไว้ก่อน
อ่าทำขนาด อ่าแล้วก็มา
โอ้ขอบคุณค่ะ
เลขสอง อ่าแล้วก็เลขหนึ่ง เนี่ยเราสามารถจะบังคับให้มันขนานกันได้ เพราะเราเดินหน้าเราสามารถจะบังคับขนานได้แต่ถ้าเราถอยหลังเราจะมองไม่เห็นว่ามันจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวา
อืมเหมือนจังหวะหนึ่งมีถอยหลังแล้วก็เดินหน้า
ใช่ใช่ครับ
จะต้อง
เนี่ย
ฟิกก่อนนะ
เนี่ยมันก็มีตัวนี้ตัวนี้จะปิดหัวปิดหัวก็คือปิดหัวนี้ปิดหัวเล็ก สองสามทีก็พอถ้าเยอะแล้วมันจะเป็นปมแล้วมันจะไม่ถอยมันจะติดอยู่อย่างนั้น
อ๋อค่ะ
ปิดหัวก็คือสองสามที ตัวกลางนี้จะปิดหัว แค่สองสามทีก็พออ่าแล้วก็มาเลขสาม เอ สามนี่ก็คือถอยหลัง อ่าเราได้ขนาดของเราแล้วก็มาเลข สี่ สองสามทีแล้วก็มาเลขหนึ่ง เนี่ยเราสามารถจะบังคับให้มันเดิน เดินขนานกันได้ถ้าเดินขนานกันได้มันก็จะสวยใช่ไหมถ้าเราถอยหลังอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นว่ามันขนานกันไหม
อ๋อค่ะ
เราก็ใช้วิธีย้อนหลังก็คือสี่สามสองหนึ่ง
สี่สามสองหนึ่งโอเคค่ะ
ใช่ของเขาเริ่มเริ่มใช่ไหมเริ่มหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
อันนี้เราให้ย้อนหลังเอา
อ๋อ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเค